Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo namassitvā ข้าแต่พระศรีตรีพิธี พิสิทธิ์สุทนวางคุณอดุลยเทพ มหิทธิมเหสราธิบดีบรมปรเมศ เป็นสุทัศน์ทิพยเทวราช และอมรนิเวศ สัปดาห์พิธีฤกษ์ในภูมิโลกนี้ในวันเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 กาลบัดนี้ ข้าพุทธเจ้าจะทำพิธีกรรมบูชายาคพิธีตามคติประเพณีบรรพวิสัยจารีตโบราณ ขอเดชานุภาพอภิหาร สัพพะอำนาจธรรมสุจริต มหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีตั้งศาลอัญเชิญพระชัยมงคลพระภูมิและตายายของนางสุพิน จันตรานนท์ นางสาววราพร จันตรานนท์ นางสาวอาทิตยา จันตรานนท์ ณ ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก บ้านสร้างใหม่ ขอให้กิจพิธี ยะพรหมะตถะรัตทัง สุริยะจันทิมา อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโช ตโย จามาวารุณา เทวาโสโมจะยสะ สหเมตตากรุณา กายิกาอารักขะเทวะยัสสิโน นมัสสิ สุวัตถิโหนตุ นะมามิโภนโต เทวสังขาโย ข้าแต่ฝูงเทพนิกรอมรพรหมรินทร์ธิราช ซึ่งสิงสถิตทิพยพิมานมาศเมืองสวรรค์ ช่อชั้นกามาพจร อีกเทพอันมีพระมหิศรศักดาเดช ซึ่งสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาล อีกเทพอันอยู่ในอากาศพิมาน อีกเทพอันทุกอยู่สถานทุกแห่งหนเป็นต้น มีท้าวทักกรส ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวกุเวรราช เทพมีอำนาจเรืองฤทธิ์ สิทธิศักดิ์ทั้งพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง เจ้าพ่อหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์ อีกเทพที่สถิตทุกแว่นแคว้น แดนทวีปน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุ ขออัญเชิญเสด็จมารับเครื่องสังเวยพลีกรรมที่เจ้าภาพน้อมถวาย ขอนมัสการพระภูมิธิบดีโดยตรง จงโปรดปราโมทย์รับเครื่องพลีกรรมสังเวยคาวหวาน สุราผลาผล ทั้งเครื่องบูชามาลาและธูปเทียน อันเจ้าภาพน้อมถวาย ขอสัพพะอุบาทว์อันตราย อย่ามาแผ้วพาน ณ ขอบเขตสถานที่แห่งนี้ ขอให้พระภูมิและเจ้าที่ตายาย จงให้ศรีสวัสดิ์แก่บ้านสร้างใหม่ ณ ตำบลพรหมณี อำเภอ